สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับ คลิปนี้แซมพามาดูรถส่งมอบ สอง คัน สอง สไตล์นะครับผม เป็น สอง คันที่เป็นเงินสดทั้ง สอง คันนะครับผม นี่นะ บอกก่อนเลยครับทั้ง สอง คันนี้ ลูกค้ายังไม่เคยมาเห็นรถตัวเป็นๆตัวจริงๆนะ จะเห็นรถตัวจริงก็คือวันรับรถเลยนะครับ ให้แซมเลือกรถให้เรียบร้อยนะสองคันนี้นะครับนี่นะ เป็นเงินสดทั้งสองคันนะครับผม คันแรกนะเป็น Smart Cab โฟร์ Wheel นะครับ ปี ยี่สิบสอง คันนี้ลูกค้าจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ส่วนคันสีบรอนซ์เงินนี้เป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยปี สิบเก้า นะครับ คันนี้ลูกค้าจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม เตรียมตัวส่งมอบทั้งสองคัน เงินสดทั้งสองคันไม่มีบวก VAT นะครับผม มาเดี๋ยวมาดูก่อนว่า หลังจากที่สปาอะไรเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้เลย นะ ห้องเครื่องก็จะ เลี่ยมๆแบบนี้หน่อยนะ ดูเห็นไหม ดำปิดปีเลยฮะดู ซอกเซิร์กอะไรต่างๆเนี่ยสวยงามนะ นี่ นี่นะ สวยไหมดู mark อะไรต่างๆ ชัดเจนนะครับ นี่นะ สวยนะ นะดู สวยมากนะครับผม ฝาเฝออะไรของโตโยต้าเดิมๆทั้งหมดนะ แก้มเกิมสวยงามเดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม อืมดู นะ นี่เห็นไหม สวยงาม แบบนี้ยังมีอยู่อีกนะครับ ไมล์น้อยๆ อย่างคันนี้ไมล์สามหมื่นเจ็ดพันเท่านั้นเองนะครับ ยังมีไมล์สี่หมื่นห้าหมื่นยังมีอยู่ นะ ใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม นี่ ดู มา นี่เนี่ยสวยๆเลยกุญแจครบครบครบชุดนะครบชุดเนี่ยอย่างคันนี้ไมล์เพียง สามหมื่นเจ็ดพันเท่านั้นเองนะเป็นเกียร์ ธรรมดานะนี่เนี่ยนะครับสวยงามเลี่ยมดูเบาะ สวยมากเห็นไหมดูเบาะเบอะ สวยงาม เป็นแคลิบอยนะครับทรงเสมอหัวเก๋งนะ เป็นรุ่น E นะรุ่น E นะครับผม นี่นะสวย นะครับผม นี่นะ สวยงามนะครับผม ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับเป็นตัว รีโว่ Smart Cab ยกสูง เกียร์ธรรมดานะครับ โฟร์ Wheel นะสำหรับคันนี้ปี ยี่สิบสอง นะนี่จากจังหวัดอุบลอ่ะดู สวยนะ โอ้โห เลี่ยมเหมือนกันนะ ดูเนี่ยดูเลี่ยม ฝาโตต้าสวยๆเนี่ยเดิมๆนะดูแก้มเกิ้มเดิมๆนะครับ เลี่ยมๆเลยนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยสวยงามนี่ นะ เนี่ยดูหัวน็อตอะไรต่างๆสวยงามนะครับฝาเฝอเดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม อืม ดู เห็นไหม สวยนะนี่ พอปียี่สิบสองเนี่ยได้เซ็นเซอร์หน้าหลังเลยครบๆเลยนี่ในนี้เซ็นเซอร์หน้าไฟตัดหมอกสวย นะครับมามาดูภายในกันนิดนึง มา ภายในได้เบาะ หนังแล้วเบาะไฟฟ้าด้านคนขับด้วยไมล์น้อยมากครับ หกหมื่นเก้าพัน โอ้โหไมล์น่ารักมากนะครับไมล์น้อยมากนะครับ นี่ ดู สี่คูณสี่นะครับ นี่ เนี่ยสวยงามเลย พอโฉมปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปมาไฟท้ายเขาจะเปลี่ยนละนี่เป็นไฟเหมือนเลขสาม นะแต่ถ้าเป็นปี สิบเก้าเนี่ยไฟท้ายจะเป็นแบบนี้ เป็นหลอดไส้ธรรมดา นะครับผมนะให้ดูข้อแตกต่างเนาะ นี่นะ สวยงามนะครับผม เตรียมตัวมารับรถแล้วนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากๆนะครับผมที่เชื่อใจในตัวแซม ที่ให้ดูรถให้นะครับผมรับรองว่าแซมดูรถให้เนี่ย ตรงปกไม่จกตาแน่นอนสวยบอกสวยเดิมก็บอกว่าเดิมโดนก็บอกว่าโดนนะครับผมโอเคใครอยากได้รถสวยๆไงก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง สำหรับคลิปนี้แซมไปแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ